ทุกครั้งที่ไปทานข้าวกลางวันนอกบ้าน ฉันก็จะพกกล่องคู่ใจกล่องนี้ไปด้วย กล่องที่ว่าก็คือชุดช้อนส้อมพร้อมกล่องพลาสติกข้าวไทยจาก Seagull ดีไซน์กล่องทรงเมล็ดข้าวได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมล็ดข้าวรูปทรงกระทัดรัดพกพาสะดวก ด้วยความเรียวยาวแบบนี้ทำให้ไม่เปลืองพื้นที่ในกระเป๋า มีหลากหลายสีให้เลือกสามารถ mix and match สลับสีกล่องพลาสติกกับฝาเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้ไม่ซ้ำใคร แค่นี้ก็พร้อมพกไปกินข้าวนอกบ้านแล้วล่ะค่ะ ฝากล่องล็อกแน่นปิดสนิทมั่นใจได้ว่าช้อนส้อมจะสะอาดพร้อมทานและไม่หลุดออกจากกล่อง ทั้งช้อนและส้อมทำความสะอาดได้ง่าย ไม่มีข้อต่อเพราะผลิตจากสเตนเลสสตีลแค่เพียงชิ้นเดียว จะกินอาหารมื้อไหนๆก็มั่นใจได้ว่าช้อนส้อมจะไม่งอง่ายๆ เพราะคอด้ามแข็งแรงทนทาน ไก่ทอดชิ้นใหญ่ๆขนาดนี้ก็ไม่มีปัญหา แค่เพียงใช้ช้อนกับส้อมก็สามารถฉีกออกจากกันได้อย่างง่ายดายแค่นี้ก็พร้อมทานแล้วล่ะค่ะ แค่เพียงมีชุดช้อนส้อมพร้อมกล่องพลาสติกข้าวไทยจาก Seagull ก็พร้อม enjoy ทุกมื้ออาหาร ใครที่สนใจชุดช้อนส้อมพร้อมกล่องพลาสติกข้าวไทยจาก Seagull แล้วล่ะก็ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลย ชุดช้อนส้อมพร้อมกล่องพลาสติกข้าวไทย สะดวกพกพาสะอาดพร้อมทาน